สวัสดีครับพบแล้วครับช่องพังลักกี้แฟมิลี่นะครับวันนี้ก็ พาน้องแก้วนะครับมาออกกำลังกายนะครับตอนเย็นนะครับมาถึงหอคอยเลยนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นที่จุดชมวิวอีกที่หนึ่งนะครับนี่นะครับ น้องแก้วไม่ค่อยมาเชือกเดียวเท่าไหร่นะครับวันนี้ก็ พาออกมาเดินเล่นคนเชือกเดียวเลยนะครับผมไม่มีเพื่อนๆนะครับ น้องแก้วมาเชือกเดียวนะครับวันนี้ <coughs> ก็หากินหญ้านะครับอยู่แถวนี้นะครับเดินไปเดินมานะครับน้องแก้วมณีนะครับเนาะ ไปนู่นแล้ว อร่อยไหมน้องแก้ว ได้กินหญ้าอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนเพื่อนช้างก็อยู่ตรงนู้นครับน้องเมย์โมเมย์ไปไหนไม่รู้ <laughs> ส่วนมากก็น้องโมเมจะอยู่ตรงนี้นะครับผมมามามาไปไหนเนี่ย หาเลาะกินหญ้านะครับ มาแก้วมามา มาเร็ว จะกลับแล้วเลยน้องแก้วน้องแก้วจะกลับแล้วนะครับตอนนี้ <laughs> จะเดินไปเอง หาเพื่อนๆหน่อย คลายเครียดออกกำลังกายนะครับ ยามค่ำๆวันนี้นะครับน้องแก้วมณี ลักกี้ไปไหนแล้วลักกี้ยังไม่มาเนาะ เดี๋ยวก็จะพาเดินเหมือนกันนะครับก็เดินคนละครั้งนะครับ <coughs> ได้เดินวันละนิดวันละหน่อยก็ยังดีนะครับคลายเครียดแล้วก็ยืดเส้นยืดสายก็จะไม่ยืดด้วยนะครับเนาะจะได้ยืดเส้นยืดสายด้วย มา มาเร็ว เราหาของกินก่อน ไปนู่นแล้ว มานี่เร็วมานี่เร็วมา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  นู่น ไปไหนทางนู้นมีหญ้ามีหญ้า หากินหญ้าก่อนบอกว่าหากินหญ้าก่อนหิว <laughs> เดินเลาะกินหญ้านะครับแต่นี้นะครับไม่ได้ไปไหนไกล อยู่ในบริเวณศูนย์โคชศึกษา มีที่ออกกำลังกายเยอะแยะเลยนะครับเนาะพาช้างออกเดินได้นะครับทุกวันนะครับผม มีหลุมอะไรนะ เจอหลุมอะไรน้องแก้วหลุมปลูกต้นไม้ อย่าไปถูเสาไฟเขาเด้อ แฮ่แฮ่ถูเสาไฟก่อนลูก ไอ้ โอ้ย หักน้องแก้วออกมามา มานี่เรา หัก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  ไม่ได้ ไปถูเสาไฟเขาเฉยเลยน้องแก้วมณี เออกินหญ้าก่อน ปล่อยดูจะนิ่งเหมือนลักกี้หรือเปล่า <laughs> ลองปล่อยดูนะครับ ออกควานออกห่าง ทำอะไรอีโน่ทำอะไร ดูน้องแก้วทำอะไรนะครับนี่ เล่นเล่น เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะครับเมื่อกี้นะครับ <coughs> ไปแล้วดูหลุมอะไร ดูหลุมก็ขุดหลุมขุดหลุมปลูกต้นไม้ <laughs> มีอะไรสงสัย ไปแล้ว มาเร็ว เห็นต้นไม้ไม่ได้นะครับไปไปถูแล้วนะครับผม ไปถูต้นไม้นู่นอีกแล้ว เหมือนกันกับลักกี้เลยนะครับลักกี้เห็นต้นไม้ไม่ได้ถูเหมือนกัน เออหักหักหักพอแล้วหักลูก น้องแก้วเดินพอแล้วนะครับเดี๋ยวไปเอาลักกี้มาอาบน้ำก่อน ขอเล่นก่อนขอเล่นก่อน <laughs> ขอเล่นขอถูเล่นก่อนนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวลักกี้ก็มาเนาะน้องแก้ว มา <laughs> ตอนนี้ก็มาถึง อ่าต้นไม้นะครับ พ่อเข้ามาหาต้นไม้อีกแล้วนะครับผมมาให้ถูต้นนี้นะครับเพราะว่าจะต้นนี้จะแข็งแรงหน่อยนะครับจะไม่หักเนาะ ถ้าต้นอื่นถ้ากลัวจะหักได้นะครับ พอแรงช้างก็เยอะนะครับผม เดี๋ยวพาลักกี้เดินต่อแล้วนะครับตอนนี้น้องแก้ว เดินนานแล้วนะครับผมก็ออกกำลังกายคนละครั้งนะครับ ทุกวันทุกเย็นนะครับ ตอนนี้ก็ พาลักกี้ออกมาแล้วนะครับตอนนี้นะครับผม เดินคนละครั้งอีกแล้วนะครับ ปล่อยนู่นเลยนะครับลักกี้ รู้รู้ทางนะ มามาไปทางนี้เร็ว เข้าไปหาต้นไม้เฉยเลยนะครับ จะเจอใครอีกเนาะวันนี้ <laughs> เจอเพื่อนๆอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับลักกี้เนาะ ปกติก็ลักกี้เดินมานี่ก็อาจจะเจอเพื่อนได้นะครับอย่างคุณยายบัวลอยทองเงินอย่างนี้นะครับผมถ้าเจอสองเชือกนี้ก็จะวิ่งหากันเลยนะครับผม มากี้มาไปไหน มาทำอะไรตรงนี้ลักกี้ แวะมากินหญ้านะครับตรงนี้ หญ้าตรงนี้โอ้ตรงนี้ก็ เป็นที่ของ พ่อปู่ทองใบนะครับนี่นะครับผม สัญลักษณ์ของพ่อปู่ทองใบตรงนี้นะครับ นี่นะครับลักกี้แวะมา แวะมาหาคุณปู่หรือเปล่า คุณปู่อยู่ข้างในนู่นนะครับอยู่นู่นนะครับผม ลักกี้ขอกินหญ้าก่อน ใกล้ๆคุณปู่นะครับมีหญ้าเขียวๆอ่อนๆนะครับกำลังงามเลยนะครับ นึกว่าจะเอาล้อรถคุณปู่อีก <coughs> ไปต่อได้แล้ว กินก่อน จะได้ไปอาบน้ำหรือเปล่าเนาะวันนี้ ไปน้องแกะกี้ ไป ถอย มาเร็ว มามา มาเร็ว มามามา มาเยอะ เยอะกี้เยอะเยอะเยอะมามามา เก้เก้เก้มาเร็ว มาเก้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 มามามา มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เออเก้เก้เก้มาเร็ว เก้ หาเก้หาเก้ ตอนนี้ก็กินหญ้าเสร็จก็เดินต่อ มาเร็วมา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 ทางนี้เร็วมา กีมานี่เลย มามามา กีกีมากี เจอใครข้างหน้าเนาะวิ่งไปแล้ว <laughs> ไม่มีนะครับ มามามาเบนมา ไปอาบน้ำหน่อยเร็ว อาบน้ำพาลักกี้ไปอาบน้ำนะครับ น้องแก้วอาบเสร็จ ไปพักแล้ว ถึงคิวลักกี้บ้างนะครับ ก็จะ มืดหน่อยนะครับลักกี้ จะค่ำหน่อยนะครับวันนี้ มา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 เร็ว นี่ทั้งแน่นี่ หาของกินอีกแล้ว หาอะไรกินหญ้า มามามา เยอะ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  มาเร็ว มามามา ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วมามามาทางนี้แล้วมา ไปไหนทางนู้นมา กี้มากี้ ลักกี้มาหยุดตรงนี้แล้วนะครับนี่ หยุดตรงหน้าพระพิฆเนศนะครับ จะขึ้นบันไดมาหรือเปล่านี่จะขึ้นบันได จะขึ้นบันไดมาหาพ่อกวาน ขึ้นได้นะ ปะเลยปะเลยอย่าอย่าเล่นลูก หักเด้อ มาเลยมาเลย ทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะมามา จะขึ้นไปกินของเขาถวายหรือเปล่า <laughs> อยู่ข้างบนอยากขึ้นไปได้นะ ไปไปไป มาเร็วมาเร็ว มาเลยมาเลย มา มามา มามามา ไปอาบน้ำได้แล้วนะครับตัวนี้ สำหรับคลิปวันนี้มีเพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe น้องด้วยนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์นะครับเป็นกำลังใจให้ น้องลักกี้และน้องแก้วมณีนะครับขอบคุณมากครับ